สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับสำหรับกาบอลกับมิสเตอร์Xนะครับประจำวันอังคารที่ 12 เมษายนนะครับก็ยังพอมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่นะครับตัวเดียวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะครับเรอัลมาดริดนะครับพบกับเชลซีนะครับคู่นี้เรทราคาเปิดออกมานะครับเสมอเรอัลมาดริดนะครับเกมแรกนะครับเรอัลมาดริดชนะไปก่อนนะครับ3-1นะครับนัดนี้ค่อนข้างจะเล่นแบบสบายใจนะครับขณะที่เชลซีเองไม่มีทางเลือกนะครับต้องเปิดเกมเข้าแรกนะครับโดยเกมเนี้ยเรอัลมาดริดเองเนี่ยคาร์โล อันเชลอตตินะครับกุนซือของทีมนะครับจะช่วยใช้งานเอแดมิลาเตานะครับกองหลังตัวหลักที่ติดโทษแบนนะครับหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้านะครับจึงน่าจะเป็นโอกาสของนาโช เฟอร์นันเดสนะครับส่วนแฟรองเมนเด้นะครับโทนี่โค้ชและลูก้าโมดริชนะครับสองแข้งหลักที่ได้พักเมื่อเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็น่าจะกลับมาคืนทีมนะครับโดยเกมเนี้ยเกมรุกของเรอัลมาดริดเองนะครับยังมี3ประสานอย่างมาโก อาเซนซิโอนะครับคาริมเบนเซม่าและวินิซิอุสจูเนียร์นะครับขณะที่ทางด้านเชลซีเองเนี่ยโทมัสทูเคิลนะครับกุนซือของทีมนะครับยังช่วยใช้งานโรเมลูลูกากูนะครับที่เจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับส่วนเซซ่าอาปิลิกเวต้านะครับกองหลังชาวสเปนิชนะครับซึ่งหายป่วยจากโควิด -19 แล้วนะครับน่าจะกลับสู่ทีมได้นะครับส่วนคาร์ลัมฮัสซันโอดอยนะครับยังเจ็บเอ็นร้อยหวายและเบนชีเวลนะครับเข่าไม่สามารถลงเล่นได้นะครับเกมเนี้ยเชลซีเองเกมรุกก็ต้องดูว่าโทมัสทูเคิลจะใช้ใครนะครับแต่มีโอกาสนะครับเพราะว่าเกมนี้ต้องการชนะสถานเดียวจะใช้ 2 แนวรุกจากเยอรมันลงเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นไคฮาวเวตและก็ติโมแวนเนอร์นะครับซึ่งทำผลงานได้ดีในเกมลีกนัดล่าสุดนะครับขณะที่ตัวสนับสนุนก็ยังมีทั้งเมสันเมาส์นะครับมาร์กอสอลอนโซเอ็งโกโรกองเต้นะครับจอร์จินโยและก็ลีเจมนะครับผมยังดูว่าเกมออกได้ทั้ง3หน้าแต่ว่าเรอัลมาดริดเล่นในถิ่นยังดูได้เปรียบยิ่งเชลซีมาเปิดเกมรุกอย่างเงี้ยน่าจะเข้าทางเจ้าถิ่นดูแล้วผมยังดูว่าเจ้าถิ่นไม่แพ้ครับมีชนะกับเสมอ2อย่างนะครับคู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่เรอัลมาดริดครับสวัสดีครับ